ทำธุรกิจอย่างไรให้พอดีทำธุรกิจอย่างไรให้ลูกค้ารักเราแบบรัวๆรีวิวให้เราแบบรัวๆนะฮะแล้วจนเราเนี่ยเป็นกระแสนะครับมันก็พอเราเป็นกระแสปุ๊บลูกค้าแน่นขึ้นปุ๊บรายได้เราเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ร้านเราอยู่ได้มีค่าพนักงานมีค่าใช้จ่ายต่างๆที่มัน cover นะฮะแล้วเราก็สามารถเติบโตได้แบบยาวๆทำอย่างไรอันนั้นคือคำตอบที่นักการตลาดแล้วก็เจ้าของธุรกิจหลายๆธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านลูกชิ้นเล็กๆนะครับพี่แผนก็ช่วยมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจใหญ่ๆเช่น Community Mall ก็ช่วยมาแล้วอยู่ที่คุณเลยครับว่าจะเชื่อในสิ่งที่พี่แผนบอกนะฮะเชื่อในสิ่งที่พี่แผนแนะนำหรือเปล่านะฮะแนะนำไปนะครับถ้าไม่เห็นผลพี่แผนคืนเงินเต็มจำนวนนะครับจ้างมาเถอะเงินแค่เดือนหนึ่งนะครับ 20,000 30,000 บาทนะครับกับ ขนาดธุรกิจของคุณนะฮะกับพนักงานที่คุณต้องจ้างเนี่ยมันคุ้มค่านะสิ่งที่พี่แผนจะให้ทำเนี่ยมันคุ้มค่ากับสิ่งที่มันจะเกิดกับธุรกิจคุณลูกค้าที่มันเข้ามาเช่น Community Mall อย่างเงี้ยยิ่งคุณมีลูกค้านะครับ ร้านค้ายิ่งเหนียวแน่นนะครับร้านค้าเขายิ่งขายดีคุณก็สามารถที่จะขึ้นค่าเช่าได้ในปีหน้าแต่ถ้าคุณไม่ทำอะไรเลยนะฮะคุณมองว่าเฮ้ยก็ปล่อยธุรกิจเขาทำเองธุรกิจเขาอยู่ไม่ไหวเขาก็ไปของเขาเอง ถ้าคุณเป็น community mall ที่มีแนวความคิดตรงนั้นนะครับหรือเป็นการตลาดที่มีแนวความคิดตรงนั้นนะพี่แหวนว่า ไม่รอดสุดท้ายก็ต้องปิดตัวนะครับสุดท้ายคุณก็ต้องถูกผู้บริหารของคุณนะครับเล่นงานอย่างแน่นอนเพราะคุณไม่ พัฒนาคุณไม่ปรับปรุงคุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะไปเปลี่ยนงานก็ได้ที่นี่ไม่ผ่านไปเปลี่ยนงานที่นู่นที่นั่น เขาบอกว่าใช่ครับคุณเปลี่ยนงานได้แต่เมื่อคุณเปลี่ยนงานแล้วองค์กรเก่าของคุณแล้วครับเขาก็ล่มจมอยู่นะครับคุณต้องปั้นสิครับตอนนี้คุณมีเวลาอยู่กับเขาคุณก็แค่ต้องปั้นธุรกิจของเขาเนี่ยให้มันเติบโตนะครับเป็น marketing นะครับไม่ว่าจะเป็นอสังหาโรงพยาบาลโรงเรียนนะครับแม้แต่ร้านลูกชิ้นเองนะครับเอาวิธีพี่แบบไปใช้การันตีว่ามันเห็นผลนะ อ่ะจริงเห็นผลตั้งแต่วันแรกเลยที่คุณทำเห็นผลตั้งแต่วันแรกเลยที่ คุณมีลูกค้าแล้วลูกค้าคุณจะรักคุณแบบ ว้าวๆบางทีอาจจะไม่ได้รักคุณหรอกแต่ คุณจะเกิดรายได้นะฮะคุณจะเกิดการบอกต่อจากสิ่งที่พี่แหวนบอกไปนี่แหละครับไปฮะเจอกันพีหน้าครับคุณผู้ชมกับวันนี้นะฮะพี่แหวนก็ฝากคุณผู้ชมนะฮะชมวิวสิงคโปร์นะฮะ เมอร์ไลออนไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะหันกล้องมาให้ดูนะครับวิวด้านโน้นนะฮะจะเป็น มารีนาเบย์นะฮะที่หลายๆคนนะครับบอกว่ามันคือเรือที่อยู่บนยอดตึกมีจริงๆนะฮะ ไปฮะเจอกัน EP หน้าครับคุณผู้ชม